ขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับของการถวายช้างสำคัญนะครับหรือว่าช้างเผือกนะครับ ตามกฎหมายมาตรา 4 มาตรา 12 และก็มาตราที่ 21 นะครับ โดยขั้นตอนแล้วจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย7ขั้นตอนนะครับซึ่งขั้นตอนของเจ้าของช้างผู้ครอบครองเนี่ยได้กระทำการแล้วเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ จะต้องทำการนะครับในส่วนของการขอโปรดเกล้านะครับผู้ชำนาญคชลักษณ์มาตรวจคชลักษณ์ของพ่อพลายชัยในขั้นตอนสุดท้ายนะครับแต่แล้วเนี่ย ก็เป็นความโชคดีของคนไทยนะครับที่ ฟ้าใหม่นะครับปีนี้เราก็กำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เพื่อเราจะได้มีรัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีความสามารถมาบริหารประเทศนะครับก็ ผมเองก็เคารพสิทธิ์ของทุกคนในการเลือกตั้งครั้งนี้เชื่อว่า ในแต่ละท่านแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวของตนเองอยู่แล้วนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ สิ่งที่เราลืมไม่ได้พลาดไม่ได้หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหนึ่งในความสำคัญของคนไทยและก็คู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศไทยคู่กับสยามประเทศของเรามานมนานช้านานก็คือเรื่องของช้างเผือกนั่นเอง เรานับเป็นความโชคดีของคนไทยนะครับที่เรามีพระมหากษัตริย์นะครับและมีช้างเผือกเกิดขึ้นพร้อมกันบนโลกนี้นะครับ หลายประเทศอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ มีช้างเผือกแต่ไม่มีพระมหากษัตริย์บางประเทศนะครับมีพระมหากษัตริย์แต่ไม่มีช้างเผือกงั้นเราเป็นประเทศที่เราโชคดีมากๆนะครับที่เรามี2อย่างพร้อมกันก็คือช้างเผือกและก็พระมหากษัตริย์นะครับ ก็ อีกไม่กี่วันนี้นะครับก็เป็นวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของไทยก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมเองนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมทั้งใครที่มีเพื่อนชาวต่างชาติต่างประเทศเชิญชวนเขามาเลยครับมาชมช้างเผือกครั้งหนึ่งในชีวิตประกาศให้โลกรู้ไปเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ย นอกจากจะมีการท่องเที่ยวที่ดีทะเลสวยวัดวาอารามที่สวยมีสถาบันคู่แผ่นดินคู่สยามประเทศของเราอีกทั้งช้างเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยและที่สำคัญเรามีช้างเผือกที่สวยที่สุดในโลกนะครับที่สุดของช้างที่สุดของโลกต้องพ่อพลายเอกชัยครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาชมพ่อพลายเอกชัยได้ที่เดิมนะครับที่50 หมู่ 3 ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ หมายเลขโทรศัพท์สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามข้อมูลเส้นทางนะครับ
ขึ้นท้ายใต้นี้
เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับหรือใครที่ฟังอยู่ก็ 0936869016 นะครับ ก็จะมี QR code เส้นทางด้วยนะครับ
แนะนำ Facebook TikTok Instagram เอาให้หมดทุกแพลตฟอร์ม YouTube
ครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามทั้งแพลตฟอร์มของFacebook นะครับสวนรักช้างช้างทองคำนะครับ TikTok พ่อพลายเอกชัยครับ ช่อง YouTube WhiteElephant แล้วก็สวนรักช้างช้างทองคำครับ หรือช่องทางอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพ่อพลายเอกชัยนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลต่างๆ ข่าวสารเกี่ยวกับพ่อพลายเอกชัยได้ในทุกช่องทางครับ